มองอีกมุมหนึ่งครับ สุกรแม่พันธุ์สองสาย เปิดเช้าวันใหม่อาบน้ำให้นะ ยังไม่ให้อาหารอีกสักหน่อยนะครับ เขาเพิ่งตื่นอาบน้ำฉีดให้เราเพิ่งตื่น เป็นสุกรพันธุ์สายเลือดนอร์เวย์ครับลำตัวจะยาวใหญ่ลึกน้ำนมดีขาแข็งแรงเชื่อง เลี้ยงลูกดีนะเลี้ยงลูกเก่งครับ ลูกเขาอยู่ประมาณ 10 ถึง 14 นะครับอยู่ประมาณนี้ ไม่โดกมากกำลังพอดีพอดีนะผมไปทดลองดูแล้ว ลูกก็อยู่เกณฑ์นี้นะ ลูกหมูขุนนะ 12 14 11 อยู่แถวๆนี้ครับนะถ้าใดอยากได้สุกรพันธุ์แบบนี้ มาเลยครับ ขับรถมาขนไปเลย เอาไปขยายพันธุ์ เพื่อจะได้มีหมูขุนเลี้ยงในหน้าแล้งปีหน้านะครับเนาะอันนี้ก็ได้อายุก็ประมาณ 5 เดือนเสร็จๆละตั้งแต่เกิดนะลำตัวยาวใหญ่ๆก็มีครับนู่นตัวใหญ่ๆข้างหลังครับ ชมกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ